สู้มันเออทุบมันเลยทุบไดโนเสาร์เลยอุ้ยมันวิ่งตามมันวิ่งตาม <laughs> สวัสดีทุกท่านวันนี้นะคะเราก็จะมาแปลงร่างเป็นสัตว์กันนั่นเองนะคะไม่ได้พูดไม่เพราะแต่อย่างใดแต่ว่าจะมาแปลงร่างเป็นเอ่อเป็นสัตว์ที่อยู่ในป่านะไม่ใช่แมวไม่ใช่หมาที่แบบว่าเลี้ยงตามบ้านนะคะวันนี้เราจะมาเป็นสัตว์ป่ากันก็ดูจากภาพปกเกมแล้วนะก็จะมีสิงโตมีหมีมีเสืออะไรประมาณนี้นะคะมันชื่อว่าแมป Animal Simulator นะทุกคนในแมปนี้มีมาเอ่อมีมานานแล้วนะคะหลายเดือนแล้วแต่ว่าแมปนี้เนี่ยคนเล่นเยอะมากเลยซึ่งไม่รู้ว่าทำไมอ่ะอยากรู้ก็ต้องไปดูกันนะคะเดี๋ยวเข้าไปเล่นกันเลยกับ Animal Simulator นั่นเองค่ะว้าวตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในแมปแล้วนะคะก็แมปจะมีหน้าตารูปร่างแบบนี้นะอันนี้คือในส่วนของเอ่อม็อบต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเป็นม็อบสัตว์ต่างๆนั่นเองนะคะเยอะมากทุกคนนี่คือแบบว่ามีสัตว์เยอะมากอ่ะในแบบนี้ให้เราแปลงร่างนะคะอุ้ยเดี๋ยวนะพี่นิวลืมเอาดาบออก <laughs> เป็นดาบของมิสซิรีนะคะแล้วก็นี่ไม่ได้มีแค่ชั้นนี้นะยังมีชั้นล่างอีกนะคะชั้นล่างก็จะมีให้เราแบบแปลงร่างเป็นมงเป็นหมีอะไรแบบนี้นะทุกคนเป็นหมาจิ้งจอกนะคะโอ้โหหมาป่าก็มีสิงโตก็มานะคะเยอะมากทุกคนเดี๋ยวเราลองมาแปลงร่างเป็นสัตว์ป่ากันสักตัวหนึ่งนะคะเอ่ออย่างนี้เป็นหมีขาวดำแปลงได้ไหมฟึบ โว้ มาถึงก็เป็นหมีขาวดำเลยนะคะเป็นหมีที่เท่มากตาข้างหนึ่งสีดำอีกตาข้างหนึ่งสีแดงนะคะเท่มากเลยทุกคนเนี่ยสามารถวิ่งได้ด้วยนะคะโดยการกดชิปนะทุกคนโว้ โอ้ my god เดี๋ยวนี่มันคิงคองหรือกอริลลาเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลยอะเขาบอกว่าถ้าเกิดต้องการกดต่อสู้นะให้กดตัว คิว นะคะลองตีคิงคองดูนะปึ๊บโอ้ยคิงคองทุบทีเดียว <laughs> โอ้ยยังโหดทุกคนคิงคองทุบทีเดียวกระเด็นเลยนะคะเดี๋ยวนะแค่ข่วนเอานี่ไงข่วนแล้วนะคะข่วนแล้วนะเออข่วนคิงคองข่วนคิงคองอะข่วนคิงคองโอ้แต่คิงคองก็ทับคิงคองยังโหดเลยทุกคนอืมนี่ไงตีเข้าไปเราจะตายก่อนไหมทุกคนพี่นิวว่าเราน่าจะตายก่อนคิงคองนะคะเดี๋ยวพี่นิวขออยู่ห่างจากตัวมันดีกว่านะคะตัวใหญ่มากจะบอกว่ามันคือกอริลลานะคะทุกคนอาจจะงงว่าเอ่อระหว่างกอริลลากับคิงคองต่างกันยังไงนะคะคิงคองเนี่ยเป็นชื่อเอ่อสมมุตินะคะในจินตนาการนะทุกคนเหมือนหนังเรื่องคิงคองไงไม่มีอยู่จริงนะแต่ในขณะที่กอริลลาเนี่ยมีอยู่จริงๆบนโลกใบนี้นะคะโอ้ยมีมนุษย์ด้วยอะเดี๋ยวเพิ่งรู้ว่ามีไดโนเสาร์ด้วยนะคะทีเล็กนะคะไดโนเสาร์ก็มีเมื่อกี้พี่นิวเห็นว่ามันมีสนามฝึกอะไรก็ไม่รู้นะที่แบบว่าให้เรา ไปทำการ up level นะคะ นี่เลยทุกคนเราต้องมาทำการ up level ตรงนี้ป่ะ โดยการเอ่อต่อยนะคะ เดี๋ยวนะ ต่อยตรงนี้เนี่ยเป็นการแบบเพิ่มพลังป่ะ แล้วเลเวลด้านล่างเรานี่จะขึ้นมานะ เห็นป่ะทุกคน เห็นป่ะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เออ ต่อยเข้าไป กัดด้วยทั้งกัดทั้งต่อยเลยนะคะ รู้สึกว่าหมีมีพลังกัดกับเอ่อพลังตะปบนะคะ สามารถกัดได้แล้วก็ตะปบได้เลย แล้วก็ทำการเพิ่มเลเวลเราไปเรื่อยๆนะคะ เพิ่มไปเพิ่มไป เพื่อที่เรานะคะจะได้มีพลังตะปบกับพลังกัดมากยิ่งขึ้นนะคะ จะรู้ได้ยังไงว่าเรามีพลังกัดกับพลังตะปบมากยิ่งขึ้น ทุกคนเห็นเอ่อสามสิบสี่ สามสิบหกตรงนี้ไหม เห็นปะว่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่ยิ่งเรานะคะประลองฝีมือกับไอ้หุ่นนี้นานเท่าไหร่นะคะ พลังตรงเนี้ยเราก็จะบวกขึ้นบวกขึ้นนะคะทำให้เรามีพละกำลังในการตะปบนะคะ แล้วก็ในการกัดมากยิ่งขึ้น ในแมปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เหมือนกับว่ามันเนี่ยให้เราไปทำการกำจัดสัตว์ป่าด้วยกันเองนะ หรือเป็นการต่อสู้ โอ้โห มาอีกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ my god เดี๋ยว <laughs> ถึงแม้ว่าเราจะเป็นหมีตัวใหญ่ แต่เราก็สู้ อุ้ย อุ้ย โดนทุบหลังเต็มๆ แต่เราก็สู้คิงคองไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปอยู่ฝั่งขั้วโลกเหนือก่อนดีกว่า อันนี้คือบ้านเรานะ เป็นบ้านของหมีขั้วโลกนะคะ เหมาะกับเรามาก โอ้เดี๋ยว มี snowman มายืนเต้นด้วยนะคะ อุ้ย อุ้ย เป็นคนเล่นนะทุกคน เห็นปะกัดเลย กัดเลย เราก็มีพลังกัดเหมือนกัน กัดมันเลย ตะปบมัน ตะปบมัน นี่กัดมันเลย แต่รู้สึกว่าพลังการทุบมันเยอะกว่าเรานะคะ ดูดิ เลือดมันไม่ลดเลย ในขณะที่เลือดพี่นิวนะลดเอาลดเอา ที่กลับมาที่นี่ก็เพราะว่าพี่นิวนะจะมาทำการซื้อคิงคอง เฮ้ย อยากซื้อ มีคิงคองทานอสด้วยนะคะ นี่ทุกคนเห็นปะต้องซื้อห้าร้อย Robux นะทุกคนเราถึงจะได้ skin ของกอริลล่ามานะคะทำไมเราติดเลขคิงคองเนี่ยมันคือกอริลล่า เออ จะมาทำการเป็นเออกอริลล่านั่นเองนะคะ ก็ห้าร้อย Robux จัดไป มาเลยนะคะ เราต้องเป็นกอริลล่าให้ได้ เป็นได้หรือยัง เดี๋ยวขอเป็นกอริลล่าทานอสก่อนละกันฟึบ อ่ามาแล้วนะคะ นี่คือกอริลล่าทานอสนะ แห่งอเวนเจอร์นั่นเอง สู้มันเออทุบมันเลย ทุบไดโนเสาร์เลยอุ้ยมันวิ่งตามมันวิ่งตาม <laughs> น่ากลัว ถ้าวิ่งไดโนเสาร์คือแบบน่ากลัวมากเลยนะ อืมรู้สึกว่าพละกำลังมันเยอะกว่าเรานะคะ เลือดมันไม่ลดเลย เพราะฉะนั้นเราต้องไปฝึกฝีมือก่อนนะคะ ให้ตายโอ้มันวิ่งตาม มันวิ่งตามนะทุกคน เดี๋ยวกระโดดก่อน โอ้โห รู้สึกว่ากอริลลากระโดดสูงมากเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าพี่นิวมีพลังการเอ่อ damage เท่าไหร่ damage ฟึบ เท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อสามแปดนะคะรู้นะมันโชว์อุ้ย เฮ้ย โดนหมาป่ากัดตายนะคะ ไม่น่าเชื่อ เอาละต่อมานะ ขอเป็นกอริลลาตัวนี้แล้วกันนะ คือกอริลลาอะไรเนี่ย โอ้โห มีปืนอยู่ตรงหลังด้วยนะคะมาดูอาหารของกอริลลากันคืออะไรกล้วยเหรอกอริลลากินกล้วยเหรอทุกคนเนี่ยกินกล้วยนะคะเป็นการเพิ่มพลังอาหารของกอริลลาคือกล้วยนะคะตอนนี้พลังกอริลลาของพี่นิวนะขึ้นมาเป็นสี่สิบสี่แล้วนะคะก็ยังถือว่าน้อยอยู่อ่ะสี่สิบหกแล้วขึ้นมาทีละสองทีละสองนะคะเห็นไหมคะว่าในขณะที่เจ้าหมาป่านะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เห็นป่ะพลัง damage เยอะมากโอ้ยนี่แกอยู่ป่านี้มากี่ปีเนี่ยทำไมพลัง damage เยอะขนาดนี้เป็นราชากอริลลาเลยก็ว่าได้นะไอตัวนี้นะคะคือแบบว่ามันตัวใหญ่มากเลยทุบทีเดียวเราเกือบตายนะโหเดี๋ยวนะพลัง damage มันเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเอาสู้กันสู้กับตัวใหญ่อืมอืมอืมเอาดิเอาดิอุ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหเดี๋ยวทุกคนเฮ้ยยังไงยังไงโหรู้สึกว่าพลังการทุบมันเยอะกว่าจะตายแล้วจะตายแล้วนี่ก้อนนี่ก้อนโอ้อะต่อไปนะคะลองเป็นกอริลลาไฟดูบ้างนะคะอ่ากอริลลาไฟนะคะก็ประมาณนี้อันนี้คือกอริลลาไฟเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโรงนาดีกว่านะคะในโรงนามีอะไรเนี่ยโอ้สุดยอดสวยมากมีเวทีอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว ประกวดโชว์สัตว์ป่างั้นเหรอรู้สึกว่าเจ้ากอริลลาตัวนี้คือสวยมากเลยนะเป็นกอริลลาไฟนะกอริลลาลาวาสวยมากตอนนี้เกิดเหตุการณ์กอริลลาสู้กับไดโนเสาร์นะทุกคนนะนี่คือกอริลลาสู้กับไดโนเสาร์นะมาดูกันนะว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะไปนะเขากำลังสู้กันยักษ์เจอยักษ์นะทุกคนหุ้ยเหมือนกับว่าไดโนเสาร์กำลังจะพ่ายแพ้หรือยังไงหรือกอริลลาเอาแล้วทุกคนเรามาลุ้นกันนะคะว่าราชากอริลลาของเรานะคะเขาผู้นี้จะสามารถโค่นไดโนเสาร์ได้หรือไม่เอาแล้วตอนนี้เกิดการไล่ล่ากันขึ้นแล้วนะเกิดการไล่ล่ากันขึ้นแล้วเรามาลุ้นกันเลยนะคะเรามาลุ้นกันเลยไดโนเสาร์แพ้ไดโนเสาร์แพ้เชื่อดิไดโนเสาร์แพ้แพ้แน่นอนยังไงเอาสิกอริลลาช่วยไหมช่วยดีกว่าเออช่วยช่วยนี่ไงช่วยช่วยลุมไดโนเสาร์นะช่วยลุมไดโนเสาร์เพราะว่าเราเป็นกอริลลาเหมือนกันโอ้ยอุ้ยตัวแตกก่อน <laughs> สรุปเมื่อกี้ก็เลยไม่รู้เลยนะคะว่ากอริลลาหรือไดโนเสาร์ชนะแต่ว่าตอนนี้ไดโนเสาร์หายไปแล้วนะคะแสดงว่าเมื่อกี้กอริลลาเป็นฝ่ายชนะไปชัวร์เลยทุกคนโอ้พ่อจ๋า พ่อเราเป็นพวกเดียวกันนะพ่อทำไมคนนี้เป็นกอริลลาที่ตัวใหญ่มากเลยทุกคนเจอพ่อแล้วนะพ่อพ่อจ๋า พ่อนี่ลูกเองลูกเองพ่อ <laughs> พ่อ พ่ออย่าทำอะไรลูกเลยพ่อเราเป็นกอริลลาลาวาเหมือนกันนะพ่อนะเดี๋ยวหนูช่วยกำจัดนะไอ้นี่มันตัวอะไรจิ้งเหลนเหรอจิ้งเหลนเหรอพ่อตัวอะไรเนี่ยตอนนี้พลัง damage ของเราอยู่ที่หกสิบสี่นะคะทุกคนอยู่แค่เอาขึ้นมาหกสิบหกแล้วนะคะก็ค่อยๆเพิ่มพลัง damage ไปเรื่อยๆนะเราเจอหมีขาวเราเจอหมีขาวเราเจอหมีขาวมีขาวดำมีขาวดำยังไงนี่ยังไงเอออุ้ยอุ้ยเอาสิยังไงมันหนีมันหนีเจอเหยื่อแล้วเจอเหยื่อก็ต้องจัดการจัดการจัดการเออเออทุบเข้าไปทุบเข้าไปเย่เย่ เยอะเดี๋ยวนะเขาบอกว่า stop please อ๋อโอเค เรามีความเมตตานะคะเอาเฮ้ยเดี๋ยวมนุษย์มนุษย์มนุษย์โอ้โหแต่ว่ามนุษย์ damage รุนแรงมากมนุษย์ damage ร้อยแปดสองเดี๋ยวกอริลลาเราช่วยไม่ได้เดี๋ยวหมีขาวดำก็ร่างแตกแสลกไปแล้วนะคะในขณะที่เจ้ามนุษย์คนนี้ damage ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะคะเอาทำไมเขายืนนิ่งอะ เอาทำไมเขายืนนิ่งเราทำเอาเฮ้ยขยับแล้วขยับแล้วโอ้โห ดูขีดชีวิตเราโอ้ยโอ้โห ให้ตายเดี๋ยวกอริลลาลาวาตัวแตกก็ละค่ะวันนี้พี่นิวได้มาลองใช้ชีวิตเป็นกอริลลาอ่าหนึ่งวันดูนะคะก็นี่แหละค่ะชีวิตสัตว์ป่าต้องสู้กันห้ำหั่นกันเองนะคะเปรียบเสมือนกับว่าสัตว์ป่านั้นชีวิตนี้มีแต่สู้นะทุกคน <laughs> ถ้าเกิดใครชอบเล่น map แบบว่ากลายร่างเป็นสัตว์นะคะก็แนะนำแบบนี้เลยสนุกมากมีสัตว์ให้เราเลือกแปลงร่างโอ้โหหลายแบบเลยนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะบ๊ายบายนะจุ๊บๆไดโนเสาร์ก็ยังอยู่นะคะทุกคน <laughs> ไดโนเสาร์ตัวเบ้อเร่อหมั่นไส้ขอสักทีอืมนี่ไปดีกว่า <laughs> เราเจอที่หลบภัยแล้วนะคะเอ่อบ้านต้นไม้นะคะที่ใหญ่มากๆเลยทุกคน ขึ้นยังไงขึ้นแบบนี้ละมั้งโอเคโว้ ว้า สุดยอดเลยข้าคือราชากอริลลาฮู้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 